ลูกมวย
เอาปะคอ
ทำได้ลูกกัน
มวยมาเลยต้นไม้นี่เห็นแม่หวานนอนมากิน
อุ้ยนี่ต้นอะไรนี่แม่เพิ่งซื้อมาปลูกเหรอ
มัน
สวยจังนะ ไม่รู้ต้นกี่บาท นี่ปลูกกันติดเกินมันติดจริงต้นไม้นี่สวยนี่
ติดอะไรอะปะคอ
นี่แหละไม้มันติดกันเกินนี่
แล้วมวยว่าก็ได้แล้วนะ
โอ้ ป้าไว้ อยากปลูกป่านนี้เลยกันสักต้นสองต้น
ไปซื้อเลยปะคอ
ต้นกี่บาทแล้วล่ะแม่มึงซื้อมา
มวยก็ไม่ใช่รู้นี่แม่เห็นแกซื้อมาสี่ต้น
แต่นี่ไม่เอาออกสักต้นนะลูกมันติดกันเกิน
เอาออกไปไหน
ตอนนี้ก็ช่วย โอ้ใครแล้ว
เอา
เอาเด็กตรงของ
มาตรงห้องครับ ห้องคุณมวย
ของมวย
สั่งของกันเร็วนู่นนะมวยนะ
กี่บาทคะ
120 บาทครับ อันนั้นปลาข้อมาครับ
ใช่ค่ะ
นี่ห้องปลาข้อกันครับ
เอามีกล้องปลากันนะคะ
อ๋อ
ครับ
มันสั่งกันเนี่ยนะ เอา
บูปลาทางไรวะ
สแกนค่ะ
นี่เท่าไหร่อะลูก
นั่น150ครับ
150โอ้ ปลาไม่ได้ปลาตังมาแล้วแล้วลูกมวย เดี๋ยวลูกมวยจ่ายไปปลาก่อนนะ
ไอ้ได้แล้วแล้วปลาข้อเติ้น
แต่ว่าแล้วลูกมวยจ่ายไปปลาก่อนเลยปลาไม่ได้ปลาตังเลยปลาเดินออกมาเดินเที่ยวเล่นๆนี่
แล้วรอบที่แล้วก็เบอร์แบบนี้ไอ้มวยใจ
อะไรรอบที่แล้ววันปื้อ
แล้วรอบที่แล้วที่เขามาส่งของอะไร
เดี๋ยวเอามวยจ่ายปลากันเร็ว
ใช่
โอ้ปลาลืมนั้นเดี๋ยวก่อนรวมกันทีเดียวเลยจ่ายไปปลาก่อนกล้องปลาแต่ไรนะ
150ครับ
150ซึ่งกล้อง
นี่120ครับ
เป็นกล้อง170ไปจ่ายไปก่อนนะ ปลาออกมานี่ปลาไม่ได้ปลาตางมากระเดียว อะไรที่ปลาตั้ง อะไรวะ
จะสั่งไอ้ได้ปะคอเนี่ยมาเลยดิ
น่าว่าเป็นครีมอะไรปะนั้นเลยจ้า
ต้นเปียวตามมาก่อนขนั้นคอยเอาของ
เอา จะเสแล้วล่ะ
แล้วมวยใจถูกที่เอาสแกนมาโทรศัพท์ก็ยัง
เดี๋ยวปลาตรวจรับกับปลาไม่พกลูก เดี๋ยวถ้าปลาพกปลาจ่ายไอ้พนักงานขายโค้งเลวเลยเด็กเดียว
ไอ้ไรต้น
เดี๋ยวจะเอามาก่อนจะปลาล็อกเบี่ยวไม้เลยก็ได้
ก็จะรับเปียวมาก่อนมวยท่าตรงนี้แหละ
เดี๋ยวลูกมวยเอ้ยเดี๋ยวปลาซื้อไปไว้เลย เอามาแล้วกี่บาทนะกองปลา
ไอ้วันนู้250ไอ้นี่150
250 400 400เอง
แค่ไปเอามา
เดี๋ยว เดี๋ยวปลาเอาไม้โทรศัพท์อยู่บ้านเดี๋ยวปลาเอามาสแกนให้เลย400เอง
เสียงไอ้เรนปะคอ
ไม่รู้เสียงอะไรนะ เอาเดี๋ยวปลาไปก่อนนะ
เสียงโทรศัพท์ตันนายอ่ะ
ไม่ใช่ลูกมวยไม่พามาอยู่บ้าน ใครโทรมาจัดเด็ดมือ เดี๋ยวปัญญาว่าเดี๋ยวเราไปที่รถก่อน
ได้
เอาเดี๋ยวเอานี้ไปไว้ที่รถ
ได้
ถึงการเดียวปล่อยหมาไหมนะ ที่ร้านจังงูจังเอเจเม็ดนายโทข้าวเกรียบเอ็ดโฮม อันนี้นายโทข้าวเกรียบปลากระพง โอ้น่ากินจังข้าวเกรียบปลากระพง ตรงกี่บาทกันนี้
ทุ่งละ35ค่ะ3 ทุ่งร้อยเอา
เอา ติ๊กไหมนี่
ใช่เลยติ๊กนะ
เอาไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
แล้ว
นี่มาใกล้เลยนี่
แต่มาค่ายข้าวเกรียบปลากระพงเลยแล้วก็ค่ายข้าวเอ็ดออม
ซึ่ง
เอ็ดออมไหนโตแล้วนี่
จำได้ไหมที่เราไม่เรียนนั้นเราเรียนน้องเดียวกันเลย แล้วที่ว่ารู้ข้อของเราประจำมันเม็ด
แล้วนี่ปลาข้อไม้เรา
มันเละจำได้เลยไหม
เนี่ยจำได้แล้วเลย
ที่ชอบข้อของเราวันรู้
ข้อของเราเราข้อของรู้รู้ข้อของเรา
ไม่เราเล็กกันข้อมิ้นเนี่ยเล็กนวล
โอ้
แล้วถึงมาใกล้ได้กี่อย่างนี่
นี่ค่ายละอย่างค่ะค่ายเก็บปลากระพงเลยก็ค่ายเอ็ดออมไหนโต
แล้วถึงใส่เอ็นตั้งชื่อร้านไหนโตอ่ะ
ชื่อแฟนเราเลย
อ๋อแฟนเนอะ
แฟนชื่อไหนโต เราเลยมาค่ายเป็นชายของไหนโตมันเลยเป็นข้าวเก็บปลากระพงไหนโตตัวนี้
ไอทีว่าดังๆอยู่ไหม
มันเลยที
ที่ว่าในงานหมอ
ในงานเกษตรหมอเราค่ายเลย
ที่หาดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ของแฟนเจติ๊กเหรอ
มันเลยของแฟนเจติ๊กเลยกินเลยไหมต้องชิมไหมปะก็
ชิมได้เหรอ
ชิมได้เลย
เอาเดี๋ยวก็ชิมนิดดิ
ต้องชิมเลยก่อน ร้อยไม้อะของเรา
ร้อยจริง
ร้อยจริงเหรอ
ต้มกำลำลือเลยนะ
นี่เป็นข้าวเกรียบปลากระพงอันนี้มันสาลายแต่สาลายอ่ะมันไม่มีข้องเลยมันเลือกแค่นี้แล้วไอ้นี่เป็นรสดังเดิม
อ๋อนี่ข้าวเกรียบปลากระพงมีร่องรส
ใช่มี
มีดังเดิมครับ
สาลาย
สาลาย นี่จิ้มสาลายเลยที่
ร้อยไหม
ร้อยจัง
มีสาลายเลย
แต่ต้อง
ไอ้น้องแต่นี่ของเรากันเลยนี่ของไหนโต๊ะกันลาว
อ๋อ
นี่ของไหนโต๊ะข้อตุ้งดิ
ซึ่งจิ้มได้ใช่ไหม
จิ้มได้เลยเราให้เพื่อนเราจิ้มนิดดินี่เพื่อนเรามาเราเป็นเรียนรุ่นเดียวกันเนาะ
นานๆพบกันทีนะ
นานๆพบกันที่
อันนี้รสอะไรนี่
นี่อะดอม
อันนี้ต้ม
ค่ะอะดอมอันนี้มันม่วง
ซึ่ง
ก็มันม่วงก็จิ้มได้เดี๋ยวเราให้จิ้ม
อันนี้มีอะไรมั้งมัน
อันนี้มันม่วง
ซึ่งอะ
ชาเกี้ยว
ชาเกี้ยว
เฮดทัฟเฟอร์
เฮดอะไรนะ
เฮดทัฟเฟอร์
เฮดทัฟเฟอร์
ค่ะ
ซึ่งอันนี้
อันนี้มันมันญี่ปุ่น
มันว่านญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วนี่ค่ายเปื้อ
แล้วนี่เราค่ายอันซ่อนตุ้งรอย
สามตุงร้อยนี่
ค่ะ
อันแล้วจึงมีรสอะไรเลยมั้ง
อันนี้มีสาลาย
อ๋อนี่สาลายนะ
ตัวนี้สาลายค่ะ มาเราให้ตัวเองชิมมาตัวเองจะได้รู้ว่าร้อยไม่ร้อย
เฮ้ยแต่ว่าข้าวเกรียบปลากระพงนี่ร้อยนัดนะ
ร้อยเลยไอ้ห่านหมอนี่เราค่ายไม่ทันเลย
ไปไม่ทันเลย
ค่ายไม่ทันโรงงานต้องให้เราไม่ทัน
ดังจังเลยแต่ว่าข้าวเกรียบปลากระพงไหนตู้นี้
อันอะไร
แต่วันนี้ กะไรกะร้อยข้าวเกรียบไปร้อมกะร้อย
ร้อยมั้ย
ซึ่งมีแต่ข้าวเกรียบเหรอ
นี่ข้าวเกรียบโป้เราขายหลายอย่างเราของเรามีปลาว่านกันแล้วปลาว่านแม่กลอง
ก็ อ๋อ มีปลาว่านกัน
ค่ะ
ไปชิมได้ใช่ไหม
ได้ชิมได้มันเลยของเรา อ๋อเราก็ปลาว่านเพื่อนเราชิมตุ้งนี่ เรามีร่องยางเรามีแบบเส้นแต่ก็มีแบบเป็นตัว
ซึ่งใกล้ปั่นเพื่อน
อันนี้เราเน้นตุ้ง30 บาทช่องตุ้ง50 เราขาย
ของตรงอาทิตย์ที่ทุ่งรอยเยอะ
จ่ายสี่ตุ้งร้อยเลยตั้งแต่ตัวเนียน50 บาท แต่ว่าเราเน้นว่าถึงกิโล
อ๋อนี่ปริมาณมากว่าเลยนะ
ปริมาณมากว่าแต่เนียนเราขายถึงกิโล ถึงกิโลร้อยเดียวค่ะ
เราก็จิ้มสักก้อนนะ
เอาก็ชิมนักตัวสิ น้องใส่ตุ้งมาสิใส่ตุ้งมา
พี่จูใจดีเหมือนเดิมนะ
ยังใจดีแล้วเราไปถาตัวเองนานแล้วแหละตรงนี้เราถาชิมตั้งแบบเส้นเหรอแบบเส้นชิมยังไง ใส่ตุ้งมากันนะ
เนี่ยนะเปือนกันนานๆพบทีมันต้องใจตึงมานี่เลยนะ
เลยเราว่าแล้วเราคิดตุ้งตัวเองเลย
แต่ว่าเสียดายเราไม่ได้ป่าอะไรมา
แต่ไม่ต้องเราแค่เยอะแยะเลยนู่นเรามีคนรักกันแล้ว
ไม่ต้องนะ เอามีเขารักกัน
เรามีหลายอย่างเนาะเราแค่สินค้า
เดี๋ยวจะตึงมาค่ายโคออฟกี่วันนี้
มาค่า12 วัน
12 วันตั้งแต่วันที่22ถึงวันที่2แล้ว
ใช่ค่ะ
คือไม่สิ้นเลย
ซึ่งไม่ทิ้งหรอกฮอบ เจ๋งหลงที่ไม่นี่เลยว่าร้อยไม้
ร้อยปีนะ
ร้อยมัน ร้อยไป
เดี๋ยวกล้องโปรดเรา
อันนี้ของโปรด
เกาลัดนี่กล้องโปรดเราเลย
เนี่ยขอรับนี่ก็เป็นชื่อของเจติ๊กนะแต่ว่าเป็นชื่อติ๊กเองเลยเนี่ย
อ๋ออันนี้กล้องเอง
ของเอง
ป่าว่านนั่นกล้องเจติก
อันป่าบ้านของ
แล้วก็เกาลัดกล้องเจติก
จ่ายค่ะ
เกาเก็บปากกระพงกล้องไหนโต้
ของไหนโต
กล้องแวน
ของแฟน
แต่ว่าปากต่างเดียวกัน
มาต่างเดียวแต่ว่าก็แยกเพื่อนกันและบางทีอันนี้จิ้มจิ้มจิ้ม
อันนี้ใกล้พื้นนี่
อันนี้เราขายครึ่งโล120ตุ้งละร้อยตุ้งละร้อยเราขายครึ่งโลเราขายให้ตักแค่ครึ่งโลที่ ให้ปลาข้อเอ็ดปลาข้อได้ไปชิม เองลองชิมก่อนเราเลยนะให้ติดเปลือกเลย พอรัดเราอัน
ไปก่อนอย่าเพิ่งเขียนอะไรลงไปนะครับ
เองใช้เต็มตุ้งเลยเรานานๆทาเพื่อนที่
นี่ปีบอกว่าได้เต็มตุ้งเลยเจ้าเต่าเกนะแต่แกบอกว่าได้เต็มตุ้งเลยค่ะ
นี่เอาตัวเองชิมนักหนูกันนะ
เฮ้ยร้อยนะ
ร้อยไม้อ่ะร้อยเลยของเราร้อยเพ่เลยเราใครขึ้นการ
เฮ้ยเดี๋ยว เรารีวิวให้เอาไหม
ได้
เฮ้ยเพื่อนเออร้านข้าวเกรียบปลากระพงไหนโต้ข้าวเกรียบเป็ดอ้อมไหนโต้แล้วก็เกาลัดเจติกแล้วก็ปลาว่านแม่กลองกองเจติกค่ายอยู่ในงานโคออฟสุราษฎร์ตั้งแต่วันที่20ถึงวันที่2ร้อยจริงทุกคนเด้อเราไม่ได้ก้าวกลางนะ นี่อันนี้ไอ้รับ
ไอ้รับบานเลย
ไอ้รับบานมาเลย
ไอ้รับบานมาเลย ตั้งแต่เองอยากได้เพิ่มได้ไหมเราให้เลย
ไม่เพิ่ม
นั่นพบกัน
ไม่เพิ่มไม่เพิ่ม นี่กระจายแล้วแหละ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวเราได้ทุ่งให้ต่อเดี๋ยว
เอาแต่จุ่งได้เยอะ
ได้ทุ่งได้เลย
โอ้น้ำ
น้ำเอาน้ำ
เดี๋ยวเอาเป็นขวดก็ได้เดี๋ยวก็ไปกินเอง
อ๋อเป็นก้อนอะไรก็ไปกิน
เดี๋ยวปัจจุบันเดี๋ยวเราไปที่รถก่อน
ได้
เอาเดี๋ยวเอานี้ไปไว้ที่รถ
ได้
ถึงการเดียวปล่อยหมาไหมนะ
แล้วตั้งแต่ได้เราไปพบกันแล้วล่ะ
เนี่ยตอนเดียวเราเอากล้องไปไว้ถึงมาเลย
มานี่เลยนะ
เออมาเลยมาเลย
โอเค
เดี๋ยวเราเอากล้องไปไว้ก่อน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวดูนี่ใจดีเหมือนเดิมนะอันนี้เอาได้เลยใช่ไหม
มีอะไรแล้วเลยเอาให้มันเลย
โอเคขอบใจมากนะเดี๋ยวเราไปที่รถก่อน
เดี๋ยวมานี่นะ
มาเนี่ย
โอเค
เฮ้ยจกดีปื้อ ตาเพื่อนเขา กองร้อยเพทุกคนเด้อ
ร้อยเพจริงๆทุกคนร้านข้าวเกรียบแอดอ้อมนายโต้ใครมาแถวงานเกษตรแฟร์ที่โคออฟสุราษฎร์ต้องมาแวะชิมให้ได้ปลาข้อแนะนำให้ลองข้าวเกรียบปลากระพงเลยร้อยนัดแต่ข้าวเกรียบอื่นๆก็ร้อยนะถ้ามาแล้วก็รองไอ้ตุกรถไปเลยนอกจากข้าวเกรียบก็ยังมีปลาว่านแม่กลองเจติกกันทุกคนมีทั้งแบบเป็นเต้นและแบบเป็นตัวชอบแบบไหนสั่งแบบนั้นได้เลยและของร้อยร้านนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเกาลัดเจติกเป็นเกาลัดญี่ปุ่นคุณภาพไม่ติดเปลือกแกะกินหายร้อยทุกใจอย่าลืมมาแวะกินกันนะทุกคนร้านข้าวเกรียบแอดฮอมนายโตงานโคออฟสุราษฎร์ธานีตั้งแต่วันที่22 สิงหาคมถึง2 กันยายน